สวัสดีค่ะเด็กๆพบครูพรแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ระดับอนุบาล2ค่ะอาทิตย์ที่แล้วครูพรสอนเกี่ยวกับอะไรไปคะ รูปเรขาคณิตรูปเรขาคณิตรูปอะไรมั่งคะเด็กจำได้ไหมคะมาดูพร้อมครูพรเลยค่ะ ดูรูปแรกนะคะ รูปแรกรูปอะไรเอ่ยรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจะมีมุมสี่มุม 1 2 3 4นี่คือรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปรูปอะไรคะรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมจะมีสามมุม 1 2 3นี่คือรูปสามเหลี่ยมนะคะ ต่อไปรูปวงรีรูปวงรีจะเป็นวงรีโค้งนะคะรูปวงรีเช่น ไข่รูปวงรี มีอะไรคะที่เป็นรูปวงรี เด็กรู้ไหมคะกระติกน้ำกระติกน้ำเป็นรูปวงรีนะคะ ต่อไปรูปวงกลมวงกลมวงกลมจะเป็นรูปโค้งมาชนกันเป็นวงกลมจะไม่มีมุมนะคะ รูปอะไรที่เป็นวงกลมนะคะ แตงโม แอปเปิ้ล ส้ม มีอะไรคะ ลูกบอล ที่เป็นวงกลม ทีนี้เด็กๆมาทำแบบหัดกันนะคะหยิบแบบหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปหน้าที่20นะคะ หน้าที่20พอมีตัวอย่างให้ดูนะคะ เด็กดูบนกระดานเลยค่ะ บอกว่าให้ต่อเติมภาพแล้วระบายสีเด็กดูนะคะ รูปแรกรูปอะไรคะ รูปวงกลม วงกลมเราสามารถวาดเป็นอะไรได้บ้างคะ เป็นแตงโม เป็นส้มเป็นลูกบอลได้แต่วันนี้ครูพรให้เด็กๆของครูพรตัวอย่างให้เด็กๆวาดเป็นรูปส้มนะคะ เด็กดูตามครูพรเลยค่ะ รูปส้มก็จะเป็นวงกลมเด็กเห็นรูปวงกลมเลยแบบหัดไหมคะอันนี้ก็เติมต่อเติมให้เป็นรูปส้มนะคะ แล้วก็ใส่ ขั้วส้มไปค่ะ แล้วก็วาดใบลงไปค่ะ วาดไปนะคะ นี่เราก็ได้รูปอะไรคะ รูปส้ม รูปส้มเป็นรูป เลขาคณิตรูปวงกลม นะคะ เด็กๆได้ส้มแล้ว เด็กๆดูหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่21ค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม รูปเลขาคณิตสี่เหลี่ยม เด็กๆคิดว่ารูปสี่เหลี่ยมนี่วาดอะไรได้ไหมคะ อะไรที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม โต๊ะ <coughs> มีโต๊ะ มี จอคอมพิวเตอร์ มีทีวี มีอะไรอีกคะ หน้าต่าง หน้าต่างประตู ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมได้ ทีนี้ครูพรจะให้เด็กๆวาดรูปสี่เหลี่ยมครูพร อยากได้เป็นโทรทัศน์ค่ะ ทีวีนะคะครูพรก็ใส่หนวดกุ้งลงไป แล้วหน้าจอโทรทัศน์ต้องมีรูปใช่ไหมคะ เรื่อย อันนี้ก็มี นี่ครูพรได้รูปอะไรคะ รูปโทรทัศน์หรือรูปทีวี เด็กๆได้รูปเลขาคณิตรูปสี่เหลี่ยมยังคะ ได้แล้ว ถ้าเด็กๆอยากได้ภาพอะไรเด็กก็วาดตามใจของเด็กๆได้เลยนะคะ เด็กๆเรามาทบทวนรูปเลขาคณิตใหม่ค่ะ นี่รูปอะไรคะ <coughs> สี่เหลี่ยม อันนี้รูปอะไรคะ วงกลม วงกลม วงกลมจะไม่มีเหลี่ยมนะคะ เป็นรูปวงกลม อันนี้รูปอะไรคะ วงรี วงรี วงรีก็จะไม่มีเหลี่ยมนะคะ ต่อไปรูปอะไรคะ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมจะมีเหลี่ยม มีกี่เหลี่ยมคะ สามเหลี่ยม แล้ววันนี้ครูพรนะคะ ก็มีการบ้านให้เด็กๆเขียนเลขหนึ่งไทย ในสมุดด้วยนะคะ เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วเด็กๆถ่าย มาให้ครูพรดูด้วยค่ะในกลุ่มของไลน์ตัวห้องตัวเองด้วยนะคะ พรมีแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ